เออจ้าล oh. okay. mm. ูกอ่ะพอบุญคั่ยิ่งใหญ่ล้นแม่ดึงยังดึงมอนแม่จนขาดบอกว่าดึงแท้ดึงมอนแม่จนขาดนั่นอธิจาก่อนรธิจาก่อนรธิจาเนีย สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงเอ,อ้ย <g ül> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจอยเด้อป้าลุงเนาะจิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเด้อป้าลุงเนอะ้ยเนาะเมืองราชนาเด้อป้าลุงฮัลโหลทุจริงกันทุจริงกันเนี่ยเบือง ใช้ช <Cornell>. ีเดืองเฮ้อแฮะหากเรลากำลังสนุกก็ตบมือกันอ่ะตบมือกันตบมือกันตบมือตบมือถูอจ้ากันตบมือถูอจ้าเดยใช่ป่านะฮะแล้วหืม Hả? Hả? Mà, lúc được đi xài Hả? Hả? Nước chôm Hả? Nước chôm nhận đi Mà. Mà, bà, bà. Ngon, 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 nè ใช้งงๆอะเอออันนี้บ่ลูกอันนี้บ่อันนี้บ่งงงบ่นี่ใช่เอออันนี้งงงบ่อันนี้แมวแมวบ่นี่อันนี้แมวแมวใช้งงงอะลูกใช้งงงอเออนั่นบ่งงงบ่น่าลูกด้วยลูกอืม รักบ่ลูกรักกันบ่รักรักห้องห้องบอ่น่ะมันจิกัดแก้มยู่แล้วมันจิกัดแก้มนะมิจิกัดแก้มยู่แหละฮัลโหลหาป,ป,ปาไปฮะ Halo, Pa, Ma, Lebo, aduh. Halo, Luha. ha? Apa-apa, malah? mẹ mẹ ừ, mẹ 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 Thấy Mèo mèo mẹ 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 bơ nhắn nè chôm nhắn nè bơ bút chôm nhắn nè hơn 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 hả gì hơn hơn mi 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 Sì, ơi xe hong hong, nè xe hong hong, tôi đây hong hong à Tôi đây đâu Tôi đây hong hong nè ห้องห้องก็ขึ้นมาพี่น้องกันเนาะเพิ่นได้มาได้มาคืนเพื่อนมาหน่อยหนึ่งบ่ได้ได้เพิ่นได้ให้หู้หู้หู้ก็แล้วขับรถขับรถให้ไปจ่อยมั่งเน๊ยเทมิจอรขับรถพ่อบุญเนาะล่ะรุ่นรึนเออแบบนั้นมาลูกบ่ปิ๊กปิกเห็นไหมเทมิจอยปิกปิ๊กอ่ะปิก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 บ่ อ่ะตัดใครรู้ตัดใครรูโอเคสวัสดีน้องเลยเนาะเดี๋ยวไปจอยชิช็อตคลิปยังก่อนเพื่อนเออพี่น้องเลยเนาะไาไาไปเออไปมาพี่น้องเลยมาโตพ่อบุญกินข้าวเลยบัดจกบ่อยเออมาเอามาหนอันนี้นี่นี่พ่อบุญพ่อต้องจกกินเองเลยพี่น้องเลยนี่นี่ ลูกชาวป้อนค่ะิบกินเองเอาไม้ลูกเอาไม้ห้ยพอค้ำยิ่งใหญ่รถเรามักค้ำยิ่งใหญ่ใช่ลูกใช้ห้ยพอพอมากินข้าวอยู่เพื่อนไมาพอยพอมาจะไปใช้ไม้พอพี่ไหมพี่หอยพอถากินนะาป้อนนั่นไหมพี่พี่ป้านี่เพิ่งพูดป้านี่เพิ่งพี่ ให้จิ้มเอ้งไหมฮะป้อนจะหึงเลยนี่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 พอพ่ออนี่นี่อาอาป่าเลยอ่ะเฮ้ยพ่อขี้ข่ากิบโอ้ยอยากกินขี้ข่าวเลยปลาลุงเลยผัวแมงตะกะแตนแกงหน่อไม้ใส่มักกระหอยเออจ้าลูกมาจะเ็ตกระสบ้า บาดเบินบาอยาเห็ุนะบอกลงไปเออเาของขพ่อน้มาไหมไมข่าวอนพ่อในีลกพอนปลาแะ้วบ้างอนปลาะไว้าอนป้อนปลาในใอืมมาแ้มาแเฮ้ยมามึงม่งตะกเต้นหรอาญาติมญาติกัเพืน อาแมวอ้อยใหญ่น no ี <S <S ่อาแมวอ้อยใหญ่นี้นะนั่นไปเละเด็กกื้ยดีนะเลยนี่นี่นี่นะนี่นะประชุมชายประจอยขวบเบวดมันเต้นอ่ะมันเต้นตอนล่างน่ะ เอาข้าวให้พ่อในรู้พ่อกินข้าวแนละ้วเอาไปใช้ติบข้าวนั่นนะมันนม่เอาโ็กลิ่นก็กินนี่นก,นกนนินเองบ้างกินบ้างให้พ่อฟังเราอ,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 อะไรนะก็กินโอ้ยมีแห้งแล้วพ่อ,อบุญเนาะทำไมอะมะ <laughs> bữa hôm mày sẽ ông hay. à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  ah, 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 mày ah, mày? ah, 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 เอาไหมยากแค่ไหนวะกิดเองมันยากเอเอาไหมหาแล้วหรไม่หออ๋ออ๋อพอีมะ่คใหญ่พูดว่าอ๋อหายแล้วป่ะนี่ไม่เอาไม่เอาอ๋อปวดปวดปดปดอไม่ปาดอะมาบอกเม่ยประหยากให้พ่อให้พ่อให้พ่อรถเมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่อันเขียนะไรนะ่เขียนอะไรนี่อ๋อให้พ่อก็ได้อ๋อพ่อเขียดเลยเขียนแล้

เห็นล้วมันเห็นแลน้วมนันเหรือเ้ยอฮ้อฮือฮืออฮือฮืันกอฮือฮืออออือือเตนฮอือือือออออ

นี<ด>่ยังไี้อะี่ยัง,ยงจ้ะมอาให้พ่อเนี้ยเนาะแม่ไชิกัดพ่อเลยนะเฮ็ดบฮ้ยเฮ้ดบฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้เน้้ยอ้เ้ <c oughs> ยา่านอ๋อ Hello, <Hello. S 1> เห็เออนแล้วนี่เอาปาป้าเอกรดปาปาได้แท่บันนี้มาจิก <c oughs> จิกัดปลาปาแล้ววันนี้หึึึย่นเด้กก่อืมอืมเห็นบ่ <c oughs> อืมว่าน่ะมันฉาดน่ะแล้วเบิง่งข้าวติดหัข้าวนะกินบ่ขบ้าวฮะหช่ผบจับเกือกนะตัวมีได้อยากโอมนอขาวเพหวานอืนอมแกงอนอขาวกแเยอะบ้าวก่เย่างบ่อยังเออบบ น้องไม่ไปจอยไปหาก็ไม่ตู้อ่แบบเออนี่อันนี้ให้พอกินอันนี้ให้พอกินอันนี้พอจับลงบนชิเปื้อนมันเปื้อนให้พอกินให้พอบุญจินน้ำจุ่มของพ่อละอือบอกอร่อยแฉบเลยค่ะป้าแลบบ้วพอเอามาให้เพื่อนดินนะพ่อเอ้ยเอาไปจับขาติดเข่าค่ะหาช่องหาเฮ้บบยไปหานี่ฮะนี่เป็นไรพอเอามาเลยนะ เฮ้ยเอ้าเล่นเขาเลยใช่ปะนี่ย่านบอกเอ้านี่เอ้ยอืมจำนังยุ่หาจำนังยุ่มจบปักยุ่มจำปังยุ่แม่ไว้จะพาไปหย่านอยู่ี่หย่านบอกย่านบอกจำกย chắc mày Chắp vô hả cứ ưng bò Mình cứ ương bò Hả? กัดมือเด้อไปไปไปเฮ้ยย่านบ่อตัวนี้ก็ย่านบ่อตัวนี้ย่านบ่อจับมึงดูย่านบ่อหนิวาตีย่าน

อไม่ขาวตัวขาวใช่ก็ใช่พรมันนวดจะได้นะยังลูกยังไงแม่แม่เลิกทำห้องเลิกไปกวนในเช้า้ะเชาหน้วเลย แช่บ่ค่ะมันนะมันไข่นะไข่มันได้แช่มาโจงกันก้านเมื่อไยังไม่ได้ไข่เลยไายบ่ได้ไลยให้เต็มกวดบุเสือบ่อยไม่ตัวกองไอติมได้เต็มนะแล้วกันตีเปก้านว้ยกออภัยไปกำลังทองอ่ะ ทองทองผาทองสาทองทองพาที่ไทยครับกี้ขี้นี่นกอ่อนก่อนนั่งชีมานอนบ้านนี่ยหาไปกันนักเต้นก่อนนะกันยังคอยมาย่างมานอนเฮือนว่าเฮือนมีตู้ไก่ได้วยทางมันอยู่น้ำกอ๊อผ้าอีอี่น้องอยู่น้ำก่อนน้ำไม้น้ำก่อนน้ำไม้ไปเลยทองส เลิกเลิเข้าห้องเลเข้าห้องเลเลิแม่กระพาะข้าห้องป้าเลเอะเลิน้องแมนงามก็ไ่ได้ยินได้พี่น้องเยตะเต็นน้อมีพาอยู่น้ำกอไก่ดิแตอกวนขากู กองก้นกองกอยโหมาเลยเม่ไปกวนในช้าอีกแล้ว่ะมาลูกข้าหองปะป้ข้าห้องปเข้าหองป้าไปนไปแลไปไปนะไปนะไปนไปนะไปนะ เป้าหหองไปทางในหองฮะเ่อเป็นเงนให้พ่อเลยโอ๊จิ้งบาดจิ้งบดไอะไให้พ่อไปมาเนอมาเอมไปวันนี้ไปวันนี้เอาเอาสิไมันไมมันไม ให uh, ้ปะาไปไปเอาน้ำโอให้พ่อคนให้พ่อไปน้ำโอไปนั่นตัวดำคือโอเคฮะฮะให้พ่อกันดูให้พ่อให้ดีดิให้ดีดิมามาให้ปะป่าดีดิลูก่ยาน้ะกินน้ำปล่าแลยไม่ได้กินหล็กน้ำลงน้ำรอฮะ เข้าห้องก็ลูกปลามันห้อนไะเดี๋ยวแม่ไปเมี้ยนผักเข้าวไปพอกันเด้อเล่นเล่นตะกระแตนเล่นตนะกระแตนเล่นตะกระแตนในห้องมาเนี่ืมมืกกอ,อก้าะอะไรมืก้าจับเลย,ย <c oughs> เล่นจนเงาแต่งเงาเต็ม Mô cá, một cá một ăn Mô cá chắp Chắp Nè Tụi mình một cá chắp cả ba lăng Ba, ba lăn mươi <laughs> cơm đi ba Dậy bình thường này nó đó mình sẽ cắt sửa cho đấy hả? <laughs> <laughs> cắt sửa cho ừ, đây nè. ta không học bài. thầy em này. ui nè. em uớm sườn cứ cao. um, cá đây.

ปไปไหนเมื่อกี้ดิไปไปอุ้มลูกของของนะพออ่อเอาดป่ะแลอ,อจะอ่า,าน้าไรวะอาของของปลูกปะอะเดี๋อออหอนอนู่ไขน้าปุมันหอนอยู่เนาะดีใจปะดีใจได้เขามาหางองมเลย ฮนะอาวุออนแนะม,ม,ม่นอนนอนโะอ้หมืนนอนยาคือมาหกแทะนะจะกินแม่อีกแล้วโอเคน้องแม่พี่น้องเยป,ประจอยกันสิขอจบคลิปเพียงสัมนี้ก่อนไ,ไปช่วงแม่แม่วาสนาก่อนแม่เพิ่นเวิดแหละ ขอบุญกับคุณหลายเด้ยป้าดุงเอ้ยขามาหลับสมเ้อป้าลุงจ้าก่อนลูกมาจ้าก่อนบัดจ้าทุจ้างงามก่อนลูกเด้ว